สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ 8 เมษายนนะครับ ผมก็ ฟุตบอลลีกนะครับ วันนี้ก็เตะกันตามปกตินะครับ แล้วก็มีโปรแกรมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เท่ากับวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะใน ลีกชั้นนำของยุโรปนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างเซบียาพบกับกรานาดานะครับ เซบียาหมดลุ้นทุกรายการแล้วนะครับ บอลถ้วยต่างๆ คือตกรอบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ รายการเดียวที่เหลืออยู่คือการลุ้นโควต้านะครับ ใน พื้นที่ top 4 หรือว่าการล่า ตั๋วโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คือตอนนี้อยู่อันดับ 4 นะครับ 57 คะแนนเท่ากับ แอตมาดริดที่ 3 นะครับ ก็ ต้องลุ้นกันนะครับ อีก 8 เกมที่เหลือนะ แล้วก็ตอนนี้ เบียติสก็ตามมาแล้วนะครับ เหลืออีก 4 แต้มเองนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของเซบีย่าค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะนะครับ เพราะว่า 3 เกมหลังสุดในลีกเนี่ย ไม่ชนะเลยนะครับ ก็มีการเสมอลาโย เสมอโซเซดัด แล้วก็ล่าสุดแพ้ให้กับบาร์ซ่ามานะครับ วันนี้จำเป็นต้องเน้นแล้วเพราะว่าตอนนี้คือ มีโอกาสเสียตำแหน่ง top 4 ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผลงานเพียงเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ วันนี้เล่นในบ้านเจอกับงานที่ไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่ากานาดาเนี่ยต้องบอกว่า ก็เป็นทีมที่เล็กกว่านะครับ เรื่องของคุณภาพทีมนักเตะทุกอย่างเป็นรองกว่าหมดเลย แต่ว่าช่วงหลังก็มีช่วงที่ผลงานดีขึ้นบ้างนะครับ จากการที่เก็บได้ 4 คะแนนจาก 2 เกมนะ ก็เป็นการชนะอาราเบส แล้วก็ เสมอลาโยมานะครับ แต่ว่าปัญหาหลักเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของเกมรับอยู่ดี เพราะว่า 2 เกมที่ผ่านมา ต่อให้จะมีแต้มก็จริงแต่ว่าเสียไปถึง 5 ประตู 4 ประตู ก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะเกมนี้น่าจะโดนอีก เพราะว่า เซบีย่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีมากๆทีมหนึ่งของลาลิก้านะผมคิดว่าวันนี้ กานาดาถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงหนีตาย แต่ว่าส่วนตัวมองว่า เซบีย่าในบ้านนะผมคิดว่าน่าจะแข็งแกร่งแล้วก็เหนือกว่าเยอะ ผมคิดว่า 3 แต้มไม่น่าพลาดนะครับ เพราะกานาดาน่าจะต้านทานไม่อยู่ ส่วนจะชนะขาดไหมกับราคา 1.25 ก็ ต้องลุ้นกันนะครับ แต่ว่าถ้าต้องเชียร์ผมยังมองที่ เซบีย่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่บุนเดสลีกานะครับ จะเป็นสตุตการ์ดเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์นะครับสตุตการ์ดช่วงหลังก็ผลงานดีขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเอาแค่ในลีกเนี่ย ไม่แพ้มาแล้ว 4 เกมรวดนะครับ ก็มีชนะกัดบัก ชนะอาร์สบวก แล้วก็เสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน แล้วก็บิเลเฟลมานะครับ ตอนนี้กำลังหนีตายอยู่นะสำหรับสตุตการ์ดนะครับ อยู่ที่ 15 นะครับ 27 คะแนนจาก 28 เกม ก็อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ 1 แต้ม ก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ย ผลงานก็ยัง เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับช่วงหลังเนี่ยคือบทจะพลาดก็พลาดง่ายๆบทจะดีก็คือดีใจหายเลยเหมือนกันนะครับดอร์ทมุนด์ชนะแค่3เกมนะจาก8เกมหลังสุดนะครับก็ถือว่า ทำแต้มหล่นเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะเพราะว่า ตอนนี้ตามหลังบาเยิร์นอยู่9แต้มนั้นก็ถือว่ายังลุ้นได้แต่จะหนักหน่อยในช่วงอีก6เกมที่เหลือนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เหนือกว่าจริงครับด้วยเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นทีมนักเตะอะไรต่างๆแต่ว่าการไปเยือนสตุ๊ตการ์ทช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเชียร์สักทีมผมคิดว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเริ่มกลับมาดูดีครั้งในเรื่องของขุมกำลังเพราะว่า เออร์ลิงฮาแลนด์กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวหลักที่หายไปก็จะมีแค่ มูเนเยที่บาดเจ็บอยู่นะครับ นอกนั้นก็อยู่กันครบเลยนะพวก โจเลน่านะครับมีมาโกลอยส์จูเลียนบันอะไรต่างๆนะครับ เรื่อง head to head ก็ถือว่าคมกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างชัดเหมือนกันผมก็เลยมองว่าวันนี้ราคาเปิดมาขอแค่ชนะก็พอแล้วกับราคา 0.75 ผมว่าวันนี้ยัง ให้กัดฟันเชียร์ดอร์ทมุนด์ละกันน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้มองที่2ทีมต่อเลยนะก็จะเป็นเซบีย่า แล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ